วันนี้ก็จะพามาชมกระทงประกวดนะคะ จากช่างใบตองบ้านป่านะคะ ปีนี้ก็ส่งทั้งหมด 3 ใบนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นกระทงประเภทสวยงามนะคะ ขนาดใหญ่ส่งที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ใบนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ก็มาในโทนสีฟ้าเหลืองนะคะ ก็ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง50 เซนติเมตรนะคะ โดยวัดจากฐานที่บานออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆ การทำงานนะคะ ก็จะเก็บภาพมาฝากนะคะ เป็นการแต่งกระทงพญานาคส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะ ก็มีกระทง หลายๆแบบเลยนะคะ ส่วนจะเป็นฐานสโนว์บ้าง ฐานโฟมบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการตระเตรียมงาน แล้วก็เตรียมที่จะไปแข่งขันที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะ ซึ่งปีนี้ ช่างใบตองบ้านป่าก็ส่งทั้งสองประเภทนะคะ คือกระทงประเภทสวยงามขนาดใหญ่นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตร แล้วก็กระทงประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรเช่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการประกอบงานนะคะ นี่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ แต่ว่ามีภาพบางส่วนนะคะมาให้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นกระทงที่ยกขึ้นรถแห่นะคะ ทางอำเภอสุไหงโกลกจะต้อง มีการขบวนแห่กระทงก่อนนะคะ อันนี้พี่ๆอสนะคะ ก็จะช่วยเรายกกระทงขึ้นรถนะคะ
โอ้หน้าหลุดแล้ว
ไปข้างหน้าเลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นสู่รถแล้ว นี่ก็จะทำมาจากกระจูดแล้วก็ มีเปลือกข้าวโพดนะคะ เป็นวัสดุหลักๆที่ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ก็มีขบวนต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นงานใหญ่งานหนึ่งของอำเภอสุไหงโกลกเลยนะคะ ขบวนก็ยาวประมาณ 2 กิโลเมตรได้นะคะ ยกขึ้นไปนะคะ ยกเบาๆนะคะ ต้องใช้คนเยอะหลายๆคนนะคะ เพราะว่า กระทงมีความหนักนะคะ ถึงจะใช้โฟมก็หนักนะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบหลายอย่างมากๆเลย เป็นใบตองแล้วก็ วัสดุต่างๆนะคะ เช่นพวกตะปูอะไรที่เราปักก็จะเพิ่มความหนักของกระทงนะคะ แล้วก็กระทงมีความสูงมากๆ ต้องไป ตระเตรียมความเรียบร้อยนะคะ แล้วหมุนหาองศานะคะ ก็เก็บงานไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือไปแบบเร่งรีบมากเลยนะคะ เพราะว่าไปถึงสุไหงโกลกก็ 11 โมงแล้ว เราต้องเข้าขบวนตอนบ่าย 3นะคะ ก็คือประกอบงานแบบสุดพลัง ก็ใช้พี่สาวทั้งสองคนทำช่วยนะคะ อันนี้เราก็มาถึงในงานแล้วนะคะ ต้องมาเตรียม อันนี้ ชื่อก็อยู่โดนแกงมากเลยนะคะ เพราะล็อกที่เราอยู่ไม่มีไฟนะคะ ทางเทศบาลก็คือ <laughs> แอบแกงนิดนึงนะคะ ไม่ให้ไฟแบบว่าแสงก็ไม่ค่อยพอนะคะ ก็เลยได้ไฟแบบว่าวิบวับวิบวับมาหน่อยนึงมาประดับนะคะ อันนี้เราก็ present ให้กับกรรมการนะคะ กรรมการก็มาตรวจงาน แล้วก็จะถามว่าส่วนนี้ประดิษฐ์จากอะไร ได้อะไรเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งเขาก็จะถามนะคะว่า ใช้อะไรมาทำกระทง ส่วนประกอบนี้ทำจากอะไร พญานาคแบบนี้ทำจากอะไร วกกลับมาที่ขบวนอีกแล้ว ชมบรรยากาศนะคะ อันนี้คลิปก็คือแบบว่าตัดสลับไปสลับมานะคะ ชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานหลักๆเลยก็จะใช้สโหนนะคะ เพราะว่าที่นราธิวาสดอกไม้แพงมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ คือ จับต้องไม่ได้นะคะ จึงต้องหลีกเลี่ยงดอกไม้สดนะคะ เลยก็ต้องจำเป็นต้องใช้สโหนแผ่นแล้วก็นำมาย้อมสีนะคะ เพื่อให้เกิดสีสัน อันนี้รถแห่ทั้งสองคันของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น พญานาค แล้วก็จะมีส่วนของหน้าขบหรือหน้าการนะคะ การที่เรานำมาประกอบกระทงในครั้งนี้นะคะ อาจจะมีเสียงฝนข้างนอกหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ นราธิวาส ฉันก็รีบ ทำคลิปนะคะ เพื่อจะลงให้เพื่อนๆชมนะคะ เป็น ควันหลงวันลอยกระทงนะคะ เพิ่งจะฟื้นนะคะ อันนี้เราก็มา present กระทงใหญ่กันนะคะ กรรมการก็จะถาม ต่างๆนานานะคะว่า อันนี้ทำอะไรจากอะไร กรรมการก็เป็นกรรมการชุดเดิมที่ตัดสินมาจากนราธิวาสแล้วนะคะ ก็กลับมาตัดสินที่สุไหงโกลกต่อนะคะ
ของสัญลักษณ์ของ เทศบาลสุไหงโกลกของเราด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่นำมาใช้ อีกหนึ่งส่วนก็คือ พญานกปัสสาคอยยุคำนะคะหรือปรเวศหรือในปกรณัมอีกเขาก็จะเรียกว่า Bird of Paradise ก็คือเป็นนกจากสวงสวรรค์ซึ่งในคัมภีร์พุทธศาสนาของเราก็จะบัญญัติว่าเสียงของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระสุรเสียงที่ไพเราะเหมือนกับเสียงนกการเวกนะครับส่วนทางภาคอีสานเราก็จะใช้ เป็นต้นแบบเสียงแคนเป็นเสียงของเสียงนกการเวกนะครับส่วนสีสันที่นำมาใช้วันนี้ก็จะเป็นโทนสีชมพูแล้วก็ สีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าก็หมายถึง คนที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ ถ้ามันมีความหลากหลายแต่นำมารวบรวมกันเข้าไปแล้วก็จะมีความกลมกลืนกลมเกลียวแล้วก็มีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียว ที่แสดงออกขึ้นมานะครับแล้วก็ แต่ละชั้นก็จะมีความหมายแตกต่างกันซึ่งชั้นยอดสุดก็คือ ทำมาจาก ได้แรงบันดาลใจมาจากพานพุ่มนะครับก็เหมือนการพนมมือหรือการสักการะนะครับซึ่งพานพุ่มเราก็จะใช้ใน พระราชพิธีหรือพิธีต่างๆการวางการฟังพานพุ่มเพื่อสักการะนะครับแล้วก็ส่วนหมอนตัวนี้ก็คือ ขีดเป็นลายโคมนะคะซึ่งทางภาคอีสานจะเชื่อว่าโคมก็คือการให้แสงสว่างสว่างไสวนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวเช่นกันนะคะก็คือดอกบัวสายสีแดงซึ่งกำลังจะให้การผลิบานนะคะส่วนตรงนี้ เป็นดอกบัวขาบนะคะซึ่งเป็นดอกบัวโบราณของทางภาคใต้ของเรานะคะเป็นดอกบัวสายนะคะ ส่วนชั้นนี้ก็ทั้งชั้นก็จะ ทำเป็นพญานาคนะคะแล้วก็สลับด้วย
1 2
แมงดา
ทดสอบ
นี่ก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนที่ มีปรากฏในบายศรีทุกชนิดนะคะของภาคกลางหรือภาคอีสานซึ่ง
แต่มันก็ต้องมีมาตรงนี้บ้างนะคะคุณสุทธิพันธ์คะ
แมงดาเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆนะคะในการใช้
ได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะ
ประกอบเป็นส่วนหนึ่งของพานบายศรีส่วนกระทงชั้นนี้นะคะจะเป็น
ดีเจว่ายังไงครับเสียงนี้ หรือว่าเสียงของไมค์นี้จะเอ็กโคเยอะไปนิดนึงนะครับพี่อวบช่วยดูให้หน่อย
เหมือนกลีบบัวสัตบงกฎนะคะกำลังจะแย้มนะคะ แย้มออกมาแล้วก็มีความสว่างไสวด้วยการขีดลายเป็นลายโคมนะคะแล้วก็และชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นชั้นที่พิเศษมากๆคือ
ค่ะ เราต้องพูดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานลอยกระทงนะคะประจำปี
เราจะใช้ ส่วนผสมหลายอย่างมากคือลายกระหนกเนี่ย จะเป็นลายกระหนกแล้วก็แมงดาตัวนี้เรียกว่าแมงดาลายพนมไพรนะคะซึ่ง
2566 ของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะ
ประดิษฐ์จากอาจารย์ปรัชญากรโกศรีนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเองตอนนี้ท่านได้เสียไปแล้วได้
ซึ่งปีนี้นะคะเราจัดตรงกับวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนที่สวนสิรินธรแห่งนี้นะคะและดิฉันนันทยาเพ่งเอค่ะ
นำลายตรงนี้ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อเชิดชูเกียรติของท่านนะคะแล้วก็ ส่วนนี้เราจะได้แรงบันดาลใจมาจาก
และสุทธิพันธ์โสภสุกุลนะครับขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่
ผีเสื้อนะคะเป็นผีเสื้อที่กำลังโบยบิน อิสระนะคะแล้วก็
เวที
สุดท้ายเลยชั้นสุดท้ายเป็น
ลอยกระทงขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับท่านเองนะครับ
ดอกบัวที่เบ่งบานแล้วก็หมายความว่า
ดิฉันไม่แน่ใจว่า
ความเบ่งบานความสดใส
นี่จะเป็นลอยกระทงก่อนจะทิ้งทวนของเราสองคนหรือไม่นะคะ
แล้วก็ความ สดชื่นนะคะ ก็คือหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกระทงชิ้นนี้ก็คือหมายถึง
เพราะว่า เท่าที่จำความได้เรายืนอยู่ที่เวทีลอยกระทง
ความอุดมสมบูรณ์ความกลมเกลียวและ
น่าจะมากกว่า 10ปีนะคะในช่วงของ
ความเป็นหนึ่งอันน้ำหนึ่งน้ำเดียว ของ
สมัยท่านนายกสุชาดานะคะ
คนชนชาติชั้นในชีวิตนะคะมันจะต่าง
เกิน10ปีแน่นอนค่ะ
ศาสนาก็จะอยู่ร่วมกันได้
ครับก็ต้องถามท่านน
ยกนะครับ
<laughs> พยายามหาแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีใครที่จะขึ้นมาแทนเราตรงนี้นะคะ ก็คงจะต้องทำหน้าที่ต่อไปนะคะ หวังว่าปีหน้าก็คงจะได้ขึ้นมาหรือเปล่า คุณพุทธิพันธ์จะย้ายหรือเปล่าคะ
ยังครับก็เดี๋ยวคงจะมี วัยรุ่นยุคใหม่เก่งๆนะครับมาแทนเราบ้าง
มีเล็งๆไว้แล้วค่ะ มีเล็งๆแล้วนะคะ
ไม่ทราบว่าแขกผู้มีเกียรติเบื่อพิธีกรสองคนนี้หรือยังครับ
ไฟ
ยัง
ส่องหน้าจนมองไม่เห็นใครเลย ถ้าจะมอง ผู้คนจะต้องอย่างนี้
ก็ยังไม่เบื่อกันก็ทนฟังอีกสัก10 ปีนะครับก่อนที่พวกเราจะเกษียณ
เกษียณ10 ปีเราจะเกษียณอายุราชการตรงนี้ค่ะ
วันนี้ทางเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับจัดงานลอยกระทงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยที่ดีนะครับซึ่งเรามีหน้าที่ทำนุบำรุงกีฬาประเพณีศาสนาวัฒนธรรมนะครับซึ่งงานลอยกระทงนี้ก็เป็นประเพณีที่สำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับของทั่วประเทศเราจัดงานกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ละที่ก็จัดงานแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ
แล้วแต่ภาค
ค่ะ
ต่างๆนะครับภาค
ใช่ค่ะ
อีสานเขาก็จะมี ประเพณีแตกต่างจากเราไปนะครับแต่พวกเราก็มีประเพณีหลักๆก็คือการลอยกระทงการประกวดกระทง
ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ในงานนะคะ พามาชมภาพบรรยากาศต่างๆ ปีนี้ก็ส่งหลายกระทงนะคะ มีกระทงประเภทสวยงามก็ส่งมา ประมาณ4กระทงแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ส่งมา5กระทงนะคะพี่สาวของเรานะคะพา ไปประกวดนะคะก็แต่งตัวสวยงามกันอันนี้ของนราธิวาสนะคะแล้วก็ได้ลำดับที่1นะคะ นี่ความสวยงามของสุไหงโกลกแล้วก็ได้ชนะเลิศอันดับ1แล้วก็ส่วนประเภทความคิดสร้างสรรค์นะคะเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆนะคะในการ จัดทำกระทงในปีนี้นะคะทั้ง3ใบก็คือเหนื่อยมากเลยนะคะเก็บงานมาประมาณ เดือนกว่าๆนะคะ